Dear all my guests all over the world, we are ready to welcome all of you. We are vaccinated AstraZeneca today, so Thailand would be one of the best country. If you like to visit us, welcome, be my guest.
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพนพักสุจำนงนะคะ เป็นมัคคุเทศก์ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ไกด์อีเวนต์ค่ะ
วันนี้มาฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ของ AstraZeneca ค่ะ
ครับฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวชาวยุโรปหน่อยครับ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ Dear all my guests all over the world, we are ready to welcome all of you. We are vaccinated AstraZeneca today, so Thailand would be one of the best country. If you like to visit us, welcome, be my guest.
Thank you very much.
You're welcome.
ยังไงครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวสรัญญาศรีใสค่ะ เป็นมัคคุเทศก์ภาษาเวียดนามค่ะ
ค่ะ
ได้รับคิวฉีดวัคซีนจากสมาคมมัคคุเทศก์แห่งประเทศไทยวันที่ 17
เราเซ็นชื่อให้ด้วยนะคะ ด้านผู้รับบริการซ้ายล่างนะ
Nếu ai tiêm vaccine hay chín vaccine rồi ạ, em xin bây
นะคะยังไม่ได้กรอกนะข้อ1ถึงข้อ7นะคะติ๊กให้ด้วยนะใช่ไม่ใช่นะคะ
โอเค
ไกด์มินี่นะคะ เป็นไกด์ภาษาจีนค่ะ วันนี้มาฉีดวัคซีนนะคะ เป็นของสมาคมมัคคุเทศก์แห่งประเทศไทยนะคะ ประสานงานให้ค่ะ วันนี้ได้มาฉีดแล้วค่ะ
ครับผมฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวจีนหน่อยครับ
ขออนุญาตพูดภาษาจีนนะคะ我们想你们了，希望很近时间欢迎你们来泰国。
สวัสดีครับ ผมไกด์เด่นนะครับมัคคุเทศก์จีนกลางของสมาคมไทยนะครับผมวันนี้ได้เข้ามารับวัคซีนเข็มแรกของสมาคมมัคคุเทศก์ไทยครับ ที่ช่วยประสานงานให้นะครับ
ครับ
各位客户你好，我现在来拿到这个打这个疫苗啊，希望以后我们再来泰国可以服务到你们很满意，谢谢。
谢谢。